โอ้เดี๋ยวบอกม่วงออกแล้วต้นนี้เชื่อ
เป็นร่องกันไล่กันไล่กันมาเรื่อยๆ
นี่พัดน้ำดอกไม้ นี่หน่วยใหญ่ๆเด้นี่หลวงพี่
จุดเดียว
แต่ว่าบ่ได้อัน บ่ได้มาเอากระดาษห่อมันไว้ ป้าบ่งาเดียวนี่กินน้ำบ่ทันนี่แหละ พี่พ่อเตี้ย
น้ำพันสิมันโลนหิมเบิด
บ่ได้สั่งมาแต่งงานนี่เนาะ โอ้ยงูบ่ ว้ายงูอีหลี ป้างูใหญ่ คือโศกแต่ว่า เตี้ยอย่าไปเฮ็ดเด้อหมาสิหุ่มให้บักขาวเห็นก็แล้วกันเถอะ บัก
การเห็นแล้ว
งูหยังนี่เข้าบอกผิด
งูพิษบ่นะ
อย่าไปเอิ้นมันมาเอิ้นมา
งูพิษงูมีพิษบ่
มาไปเฮ็ดเขา
บักขาวเห็นบักขาวขยี้คอเลยเด้นี่บักข้านี่
ครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งสวน
เอิ้นมันมาเอิ้นมา
สวนวัด อรัญญานีครับ พอดีหลวงพี่หลงเพิ่นสิมาปลูกต้นหมากพริก
เดี๋ยวดัง
พุ่นไปจ้องมึงบอก
หลวงพี่เตี้ยพาหมามานำนะครับ หลวงพี่เตี้ยพาหมามานำบ่ครับ
มันเห็นแล้ว
จักโตครับหลวงพี่
โอ้ยบ่ได้นับ
บ่ได้นับเนาะ
ประมาณจะ10ที่ดอก
ทิปเนาะครับผม
มาหน่อยก็มี
ครับ
เอาไปเลี้ยงซอยนั่น
นี่ครับบรรยากาศสวนวัดนะครับ นี่เป็นแปลง เขาเอิ้นหลวงพี่หลงเอิ้นแปลงอิหยังครับนี่ แปลงผักอิหยังเขาเอิ้น
สวนเกษตรพอเพียงวัดอรัญญานี
สวนเกษตรพอเพียงบ่หลวงพี่
นี่ป้ายมันอยู่ข้างหน้านี่
สวนเกษตรพอเพียงนี่มีอันนั้นบ่ครับมีหมากทุเรียนนำ มีต้นทุเรียนมีต้น ลำไย มีต้นเงาะอยู่บ่หลวงพี่หลง
ต้นบักฟางบักเงาะมีเบิด
ต้นมะเงาะก็มีครับ
นี่ต้นบักฟาง
เดี๋ยวสิพาชม ให้ต้นมะปรางครับ โอ้นี่ต้นมะปราง
นี่ ต้นบักฟาง
เดี๋ยวให้หลวงพี่หลงพาชมสวนนะครับมื้อนี้ นี่ต้นทุเรียนบักอัน
พุ่นไปเบิ่งต้นใหญ่พุ่นพุ่น
ต้นทุเรียนหลวงพี่หลงนะครับนี่
พุ่นต้นใหญ่อยู่พุ่นพุ่นข้างใน
แต่ให้หลวงพี่หลงพาไปชมสวน จักหน่อย หลวงพี่ปลูกมาโดนแล้วบ่ครับ
พุ่นต้น 2 ปีกว่า
ปีกว่านะครับ โอ้นี่เป็นสวนผักเพิ่นนะครับ
พุ่นไปเบิ่งพุ่นข้างในพุ่น
เดี๋ยวสิพา
ต้นปีกว่า
ท่านผู้ชมไปเบิ่งต้นหมากทุเรียนจักปีหลวงพี่
ปี5 เดือนโน่นต้นนู้น้
โอ ต้นปี5 เดือน ถ้าหลวงพี่พาไปชมหน่อยปะ เดี๋ยวให้หลวงพี่หลงพาไปชมสวนนะครับ นี่เป็น FC ของบ่าวนิพนธ์คำตะกาได้หลวงพี่หลงนี่
อ๋อ
นิพนธ์คำตะกาถ้าเบิ่งคลิปนี้ก็เข้ามาทักทายหลวงพี่หลงเลยเด้อ นี่เป็น
พ่อว่า
สวนเศรษฐกิจพอเพียงของวัดอรัญญานีนะครับ อันนี้ยังบ่
อันนี้
ลงดินบ่ครับอันนี้
ท่อนลิ้นทองลิ้นจง
โอ
อันนี้ลิ้นลับแต่
้ โอ้ครับครับ
เก็บใส่ตะกร้าไว้
ครับ คือบ่ลงดินครับหลวงพี่
บ่เฮ็ด
ใส่ตะกร้าไปก่อนบ่ ปักม่วงอีหยังครับอันนี้ ต้นนี้
ม่วงแก้ว
นี่นะครับ จุดไฮไลท์นะครับ ต้นทุเรียนหลวงพี่หลง นี่จักปีหลวงพี่
ปี 5 เดือน
ปี 5 เดือนนะครับ หลวงพี่มีวิธีการดูแลรักษาจังไดครับ
ก็ใส่ยาเชื้อรานี่แหละ
ใส่ยาเชื้อรา
ไตโคโดมาก็ใส่ปุ๋ย
อ๋อ
ฉีดยาพ่นข้างใบ
ครับ
ทุกอาทิตย์
เอาห้อยไว้ให้ยังครับอันนั้น
ไล่แมลงลูกเหม็น
โอ้วิธีการไล่แมลงนะครับ เอาลูกเม็ดมาห้อยไว้
แมงมันสิกัดนี่บ่แมงมะลีน่ะห้อย
อ๋อ
แมงมะลีมันสิมากัดลำต้นมันนี่เด้
ครับครับ
นี่แมง
อ๋อนี่นะครับ
มันสิกัด
มันสิกัดเฮ็ดให้มันต้นมันตายนะครับ
แม่น
อืม
นี่ขึ้นมานี่
อ๋อ
ยอดมันนี่เด้
อ๋อ
แมงมะลีกัด
ครับครับ ถ้าเกิดว่าเอาลูกเม็ดมาติดเนี่ยมันสิบ่อยู่
ลูกเหม็นมันก็เหม็นนี่เห็นบ่มันกัดพุ่นนะ เฮาก็เอาอัน ไอ้ยาป้ายหน้ายางมาทาไว้
ครับครับ
ให้มันแห้ง
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำมันหยดหรือเป็นน้ำจังไดหลวงพี่
สปริงเกอร์
เป็นสปริงเกอร์นะครับเนาะ
สปริงเกอร์สองหัว
โอ้ อันนี้ปีกว่านะครับต้นทุเรียนของหลวงพี่หลง
พันธุ์นี่พันธุ์
อีกต้นหนึ่ง
อันนี้พันธุ์หลงลับแล
นี่คือพันธุ์หลงลับแลนะครับ
อันนี้กิ่งข่างเด้บ่แม่นกิ่งกระโดง
โอ้
นี่ก็เอิ้นกิ่งข่าง
ครับจักปีแล้วครับหลวงพี่ต้นนี่
เท่ากัน
ซ้ำกันเนาะครับ ปีกว่าเนาะ
หลงลับแล
โอ้มีการชำพร้อมบ่ครับนี่เขาเอิ้นตอนกิ่งเนาะบ่แม่นชำ
กิ่งลองตอนเบิ่ง
ขออภัยครับตอนกิ่งหลวงพี่หลงเพิ่นตอนกิ่งไว้พร้อมนะครับ
อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันกับต้นหมอนทอง อันนี้หลงลับแล
อ๋ออ๋อ
นี่กิ่งข่างมันสิยาวขึ้นแม่นบ่
มันแตกต่างกันจังไดครับหลวงพี่อันระหว่างอันไอ้หลงลับแลกับอันหมอนทอง
หลงลับแลใบมันสีน้อย ใบมันสีมนๆแหลมๆ
หลงลับแลมันใบมันสีน้อย ใบมันแหลมอ๋อ
ใบมันสียาวๆ
ต้นนี้แมงมะลิกินอยู่บ่ครับนี่
แมงมะลิก็กัดอยู่นี่เด้นี่เด้กิ่งมันกัด
โอ้ ครับ
แต่กิ่งข่างมันสีสูงเร็วกว่ากิ่งกระไอ้กิ่งชัดกิ่งกระโดงเขาเอิ้นกิ่งกระโดงนั่น
ครับ ครับ
นี่ต้นนี้มันตายมันเป็นเชื้อรา
ไปเบิ่งต้นตายนะครับจักปีครับหลวงพี่หลงต้นที่ตายนะ
ปี 5 เดือนเท่ากัน อันนี้พวงมะลิ
โอ้นี่ตายนะครับนี่ นี่
มันเป็นเชื้อรา มันติดเชื้อรา
ติดเชื้อราตายถิ่มเสียดายเนาะหลวงพี่เนาะ
อืม มันสิแห้ง มันสิแห้งตั้งแต่ยอดสิลงมาสิ
ครับครับ
สิแห้งแห้งแห้งใบมันก็สิเศร้าเขา
อ๋อ
ต้นใหญ่ที่ได้อยู่ที่เบิ่งเบิ่งพี่
โอ้ มีหลายต้นมาเนาะพี่เนาะ โอ้ต้นหมากทุเรียนหลวงพี่หลงมีหลายต้นนะครับ ต้นมะเงาะก็มีนะครับ
มะเงาะสวนเก่าเพิ่น
นี่ต้นใหญ่ๆมีอยู่สามต้นไหมวะหลวงพี่
ที่ก็เลยต้นนึง
สี่ต้นนะครับ โอ้ นี่เป็นการปลูกต้นทุเรียน
นี่แมงมะลีกัดนี่แมงมะลีกัด
ของหลวงพี่หลง
นี่เด้หักยอดมันสิขาดไปเลย
นี่ครับ แมงมะลีมากัดนะครับ
แมงมะลี
แต่ว่าต้นก็ยังรอดมาได้
อันนี้ก็พ่นยา พ่นยาฆ่าแมลง
อ๋อ อ๋อ หลวงพี่ใส่อันยาสารเคมีหรือว่าเป็นยาเฮ็ดเอง
ยาเคมีของอันนี้ก็ อาบาติน
โอ้
เป็นยาเคมี
ถ้าใส่เป็นของอันนั่นน่ะบ่ดีบ่ครับใส่ของอัน
อะไร ชีวภาพบ่
ชีวภาพ
ก็ดีอยู่แต่เฮา มันเอาแมลงบ่อยู่เนาะ
โอ้
บ่ใบแมงมันสิกินใบมันสิเป็นฟอง
โอ้แตกยอดดีขนาดหลวงพี่ต้นนี่
ก็ใส่ ฮอร์โมนทางใบพวกกรดอะมิโนพวก
โอ
อาหารเสริม
้ ครับครับ
ในต้น
อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ต้นหนึ่ง
ปลูกไว้ที่แรกก็บ่เป็นตารอดดอกเพราะมันติดก็งามเห็นบ่นี่เด้
หลวงพี่คือมีเวลาดูแลรักษาครับ
ฮะ
เอาเวลาไหนมาดูแลรักษา
ก็คือเวลาว่างเนาะ
เอาเวลาว่างแม่นบ่ครับ
ให้ใบมันสีงามก็เนาะพ่
โอ้แตกยอดดีขนาด
นฮอร์โมนทางใบใบมันสีเงาใหญ่
ครับ
ก็ใส่ปุ๋ยอัดเม็ด
ครับในช่วงที่ว่างเว้นจากกิจของสงฆ์หลวงพี่หลงก็สิลงมาสวนจั่งซี้ล่ะครับ
นี่เห็นบ่กันเฮาบ่พ่นยาไว้แมงมันสิกินใบเห็นบ่นี่ใบอ่อนๆนี่พวกแมงจีนูน
อื ม ครับครับ แสดงว่าเป็น
มีพันธุ์มูลซันคิงมูลซันคิงก็มี
โอ้หลายต้นอยู่ตัวหมากทุเรียนนี่
มูลซันคิงมีต้นละ400
อ๋อ
อันนี้สิแพงมูลซันคิง 400มูลซันคิง
อิหยังก่อนนะครับ มูลซานคิง
เป็นทุเรียนของไอ้ภาคใต้
ทุเรียนต่างประเทศบ่นี่
เป็นของเบตง
โอ
ทุเรียนเบตง
้
เป็นทุเรียน
ครับหลวงพี่สั่งมาจากไสครับ
ไปซื้อพันธุ์มาแต่อันศรีวิไล
ครับ
มูลซันคิงมันสิทนกว่าหมู่แต่ว่าการเจริญเติบโตเพิ่นสิช้านี่เด้
โอ้ ครับ ผมเห็นเขาเจ้าคือเอาอั่นมุงหลังคาให้มันนำอันนี้หลวงพี่หลงบ่ได้มุงคืองามแท้
อันนี้ว่าเป็นหยังต้นมันแข็งแรงอยู่
โอ้
ว่าเอามานี่ก็ต้นซ้ำนี่ประมาณนี้แหละแต่มันแตกยอดมาใหม่นี่เด้
ครับครับ
ต้นเพิ่นใหญ่ให้เนี่ยต้นนึง
อืมยังมีอีก หลวงพี่หลงสิพาชมสวนเพิ่นนะครับ
มีโกโก้ก็มีอันนี้โกโก้
โอ้นี่โกโก้นะครับ
ต้นโกโก้นี่เป็นแถวเป็นโกโก้
อ๋อ
นี่เด้โกโก้
เป็นแถวโกโก้มีจักต้นหลวงพี่
อันของเพิ่นเอามาลง ของอัน
ต้นโกโก้ก็มีนะครับ
ผู้บ่าเพิ่น ของพระครูเพิ่นเอามาปลูกนี่เด้โกโก้
อืม นี่โกโก้ โอ้ หลายแบบหลายอย่างเป็นพันเป็น
เกษตรพอเพียง
เกษตรพอเพียงผสมผสานนะครับ สวนหลวงพี่หลง
ใบหนาดไว้ได้ใส่ห้องเตาอบ
ครับ
เตาอบสมุนไพร
ครับ
มันสิหอม
อืม
ใบหนาด
มื้อนี้ขออนุญาตหลวงพี่หลงให้เพิ่นพาชมสวนนะครับ นี่สวน ทุเรียนเพิ่นนะครับ เป็นสวน
นี่ก็แม่น
เศรษฐกิจพอเพียงสวนผสมนะครับ
อันนี้มันห่มยามมื้อเช้ามันสิแดด
โอ้อันนี้จักปีครับหลวงพี่ซ้ำนี่
ก็เป็นปีมันละ
โอ้ปีหนึ่งนะครับ
พอต้นมันใหญ่เราเอามาปลูก
อันนี้บ่ถอดยอดเนาะครับเนาะ
บ่มันการเจริญเติบโตมันช้าเห็นบ่
ครับ อ๋อ
ก็แนะนำ หลงลับแลดีที่สุด
หลงลับแลเนาะครับเนาะ
แม่นหลงลับแล
โอ้ถ้าใครสิปลูกทุเรียนนะครับหลวงพี่หลงแนะนำ
มันถือกับดิน
หลงลับแลนะครับ
หลงลับแลหลงลับแล
แสดงว่าหลวงพี่นี่ปลูกทุกอย่างเนาะครับในสวนนี่เนาะ
หวายก็มีหั่นเดี๋ยวหวาย
นะครับสวนหวายเพิ่น
เฮ็ดกับข้าวก็ได้เนาะหวาย
ครับ
อ้อยก็มี คุณข้างล่างหุ่นมีอ้อย
ครับ
ผู้ดีสวนผัก
นี่เป็นสวนว่างเว้นของการจากเฮ็ดกิจของสงฆ์หลวงพี่หลงก็หลวงพี่เตี้ยสิลงมาสวนมาเบิ่งมาแยง มาดูแลรักษานะครับ
ประกอบอันงานการที่งานก็ได้อ้อย
ครับอ้อยก็มีนะครับ
กฐิน
เขาเอิ้นอ้อยหยังหลวงพี่อันนี้
อันนี้อ้อยสุพรรณ50
อ้อยสุพรรณ50
แม่น
โอ้ มีกล้วยมีอ้อย มีหมักปาง มีหมักเงาะ มีหมักทุเรียน แล้วก็มีสวนผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ นี่เพิ่นปลูกไว้
เดี๋ยวผัก
ถ้าใครมีโอกาสมาวัดอรัญญานีมากราบหลวงตาเลิศก็ลงมาชมสวน ผลไม้ของหลวงพี่หลงได้นะครับ อยู่ท้ายสุดทางโบสถ์เพิ่นละครับ วันนี้เพิ่นเอามาพริกมาลงดิน นี่
นี่ใส่
หลวงพี่เตี้ยให้ยังนะ
ใส่ปุ๋ยบักพริก
ใส่ปุ๋ยบักพริกบ่ครับ โอ้ขยันแท้หลวงพี่เตี้ยนี่
มีต้นหมากดำนม
หมากอีหยังคือหล่นกองเต็มนึงอันนี้
ส้มโอ
หมากส้มโอบ่ครับป๊าดหมากส้มโอก็หล่นกองถิ่ม
มันบ่แซ่บ เป็นส้มโอขาวส้มโออันนี้ นี่นะคุณ
ส้มโอหล่นกองถิ่มบ่มีคนกินนะครับตัวเสียดาย เอาไปเฮ็ดหยังไงนะหลวงพี่หลงอันนี้
เฮ็ดน้ำหมัก
เฮ็ดน้ำหมักบ่ครับ
เฮ็ดน้ำหมัก EM
โอ้ต้นทุเรียนยังพี่ก็ยังมีอยู่นะครับนี่
พวงมณี
อันนี้พันธุ์หยังครับอันนี้
พวงมณี
พวงมณี แสดงว่ามีหลาย
เพิ่นซื้อมาต้นบ่ใหญ่เด้ต้นประมาณเท่านี้
โอ้ครับ
150 บาทซื้อมาแต่อันงานเกษตรไอ้กาชาดงานกาชาดนั่นล่ะ
ครับ
งานกาชาดของบึงกาฬ
ครับ เป็นสวน
ขนุนพันธุ์ทองประเสริฐ
ขนุนก็มีนะครับนี่
พันธุ์ทองประเสริฐ
พันธุ์ทองประเสริฐ แสดงว่าวัดหลวงพี่หลงนี่มีทั้ง สวน เกษตร ผสมผสานนะครับ ผมนึกว่าเป็นเตาเผาอันนั้นได้ตอนแรก โอ้มีบัวนะครับ เขาเอิ้นบัวอย่างหลวงพี่นี่
อันนี้บัวฝรั่ง
บัวฝรั่งบ่ครับ
บัวฝรั่งเป็นบัว
หลวงพี่หลงเพิ่นมักปลูกนะครับ
อันนี้ก็คือเป็น บัวชัด
บัวใหญ่บ่นะ
บัวชัดขาวไว้แต่ใส่อันบูชาพระ
ครับ เดิมที่มันเป็นอหย่างครับหลวงพี่อันนี้ เป็นบ่อขยะบ่หรือจังไง
เป็นบ่อเก่า เป็นบ่อไอ้เลี้ยงกบ
โอ้
แต่สมัยไอ้มกทายกเพิ่นเบิ่งมันเป็นสวนเก่าหม้องนี้เพิ่นปล่อยถิ่มไว้อะนะ
ครับ ครับครับ
เขาก็เลยมาบูรณะ
โอ้
บ่ได้เอาน้ำเข้า น้ำมันเลยบกนี่เด้
สวนหยังกับหลวงพี่สวนหยังก็ซื้อตั้งซื้อไว้นะ
สวนเกษตรพอเพียง
สวนเกษตรพอเพียงผสมผสานเนาะเพราะมีทุกรูปแบบเลย มีทั้งหมักทุเรียนมีทั้งหมักเงาะ
ลิ้นจี่
เอี่ยวครับ
หมักลิ้นจี่
หมักลิ้นจี่ก็มีบัดนี้
นี่กำลัง
ปาดโถ เป็นดอกแล้วต้นน้อยๆหนึ่ง นี่เป็น
หมักม่อนไข่กับพี่เดี๋ยว
ต้นหมักม่อนไข่นะครับ ผมก็บ่เคยรู้จักดอกครับหมักม่อนไข่เป็นจังได
คนจีนเขาเอิ้นหมักลูกท้อ
บ่หมักลูกท้อบ่อันนี้
แซ่บเด้
โอ้รู้จักแต่ลูกพลับ
บ่ลูกครับ อันนั้นมันสิเป็นกรอบๆ
ต่างหากบ่
เออมันสิกรอบๆอันนี้
โซนทางใต้นี่สิเป็นอ้อยกับหมักฮุ่งนะครับ
ส้มโอก็มี มีอ้อยเอามาปลูกไว้
อืม
หลายสายพันธุ์ด้วยอันนี้บักฮุ่ง บักฮุ่งพันธุ์ฮอลแลนด์
หมักฮุ่งฮอลแลนด์ อันสูงๆนี่หมักฮุ่งอิหยังครับอันนี้
อันนี้พันธุ์แขกดำ
ฮะ
นี่พันธุ์แขกดำ
พันธุ์แขกดำนะครับต้นนี้
ฮอลแลนด์ นี่ฮอลแลนด์มันสีงามเลย
โอ้หน่วยบักใหญ่หนึ่งอันนี้พันธุ์ฮอลแลนด์แม่นบ่ครับอันนี้
แมน
โอ้
เนื้อมันสิกรอบแซ่บ
โอ้
อันนี้ต้นส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานพันธุ์สีทองต้น
ครับ
นี่ก็อ้อยคั้นน้ำเหมือนกันอ้อยคั้นน้ำคือพันธุ์50
พันธุ์50บ่นี่
นี่บ่มันสีงามมันแตกกอดีเด้
ครับ อ๋อ
เอามาปลูกไอ้ ท่อนเดียวตรงนี้นี่เบิ่งนี่
ครับ
นะ
ขยายเร็วเนาะหลวงพี่เนาะ
นี่เขาจะต้องสี
โอ้อ้อยลำงามขนาดเลยนี่
สีออกให้มันได้รับ
หลวงพี่ใส่ปุ๋ยอิหยังครับนี่
ใส่ขี้งัว
ใส่ขี้งัวนะครับ โอ้
ใส่ขี้งัวก็เอาน้ำเข้า
ครับ หลวงพี่มีแล้วการจัดระบบน้ำจังไดครับ ต่อทอมาบ่
นี่เด้
โอ้เพิ่นมีสระนะครับสระน้ำ เพิ่นมีสระน้ำนะครับ ทางหลังเราหลังวัด แล้วก็ใส่ เครื่องปั๊มน้ำนั่นบ่หลวงพี่
ใส่ระบบใด
ใส่ระบบใดนะครับปั๊มน้ำขึ้นมานี่
ใส่ใด
โอ้
นี่เด้ ระบบน้ำ
นี่นะครับ
แล้วก็เปิดสวิตช์ขึ้น
ครับ
เด้
โอ้ได้ทำงานแล้วน้ำก็ขึ้นมาเลยนะครับนี่ อ๋อนี่เป็นสระน้ำที่ มีอยู่ในวัดอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่มีใดมีอย่างเฮ็ดต่อทอขึ้นมานะครับ ใส่ระบบน้ำใด
น้ำธรรมชาติน้ำฝน
เป็นน้ำธรรมชาติ น้ำอันสระหน่วยนี่แห้งอยู่บ่หลวงพี่
บ่แห้ง
บ่แห้งเนาะครับ โอ้ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบ ของสวนเกษตรพอเพียงสวนผสม วัดอรัญญานี การดูแลรักษาโดยหลวงพี่หลงนะครับ เป็นมักปลูกมักฝังตัวหลวงพี่หลงนี่
มาเบิก ตะกี้แถวนี้เป็นป่าเด้
ครับ
เป็นป่าหกเลย
อืม
เอารถไถไงเขามาอัน มาไถเบิก นี่บักมี่กัน บักมี่หนัง สวนอ้อย บ่ได้เอาน้ำเข้ามาเลยแห้ง
ครับ
เดี๋ยวแบบนี้ ขนุน
นี่เป็นขนุนพันธุ์หยังหลวงพี่
ขนุนพันธุ์ บัก หนังนี่แหละพันธุ์
ผมมีหนังเนาะครับ
บักมีหนังบ้านเฮานี่
โอ้ กำลังดกนะครับ
เดี๋ยวต้นแนง
อิหยังครับ
ต้นแนง
ต้นแนงบ่
มันสิหอม
ต้นแนงนี่เอาไปอบสมุนไพรบ่หลวงพี่
ไปดมเบิ่ง
นี่นะครับต้นแนงเพิ่นว่า
นี่
เอาไปอบสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ โอ้หอมอีหลีหลวงพี่หอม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 
ใบมันสิอ่อนๆ
อ๋อหอมหอมหอม เป็นสมุนไพรนะครับ อยู่ในวัดนี่บ่ต้องปลูกเกิดขึ้นเองนะครับ
ต้นมะ
ทางใต้นี่ก็มีหมากอย่างทุเรียนอีกบ่นี่
ทุเรียนอยู่สวนทุเรียน
ทางวัดมีจักต้นหลวงพี่คือหลายทุเรียนเจ้า
จ้ะ
เป็น10พุ่นแล้วเนาะครับเนาะ
10กว่า
โอ้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ พี่น้องครับ
ปลูกใหม่
นี่ เป็น สวนผสมนะครับ เกษตรพอเพียงสวนผสมวัดอรัญญานี
เลยบักมี่
มีกระไลนะครับหมักไฟก็มี
บักไฟก็มีบักไฟกำลังเป็นดอก
ไฟกำลังเป็นดอก เอาสรุปหลวงพี่บัดที่นี่มันมีต้น หมักทุเรียน
บักมี่
หมักมี่
บักไฟบักปาง
หมักไฟหมักปางหมัก
กระท้อนไฟ
กระท้อนก็มีหมักตอง
ม่วงก็มี
มีเหรอ
ไฟก็มีหน่อไม้ก็มี
นี่เป็น ส่วนใหญ่ที่เป็นอันของกินได้เนาะหลวงพี่เนาะที่ปลูกเนาะ อ๋อ นี่นะครับพา
ก็มีต้นใหญ่
เอี้ยวครับ
ลิ้นจี่
หมักลิ้นจีก็มีต้นหนึ่ง
สามสี่ต้น
นี่ยังครับคือตายอันนี้ทุเรียนบ่นี่
เอามันตายอย่างสองไม้เอาบักขามคำใหญ่มาปลูก
โอ้เอามาเอาทุเรียนตายเลยเอามะขามมาปลูก
ขามใหญ่
นี่นะครับมื้อนี้พาท่านผู้ชม แวะมาเยี่ยมสวน
นี่ก็หลงลับแล
หลวงพี่หลง
หลงลับแล
นี่ต้นมะทุเรียนหลงลับแลนะครับเพิ่นสิเน้นหลงลับแล แนะนำเลยนะครับเพิ่นบอก
หลงลับแลลิ้นลับแล เป็นทุเรียน
ทุเรียนพันธุ์หลงลับแลนะครับ ทนต่อภัยธรรมชาติ ทนต่อการ ถือผจญภัยจากแมลง ต้านทานโรคได้ดีมั้ยหลวงพี่ เอาถือว่าเป็นการแวะเวียนมาชมมาเยี่ยมยามทำข่าวหลวงพี่หลง ก็ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับ โดยเฉพาะนิพนธ์เด้อเพิ่นฝากไปหานิพนธ์หลวงพี่มียังฝากไปหานิพนธ์คำตะกาบ่
อ๋อ
<laughs> เป็น
ก็บ่มีหยังไรครับก็ติดตามก็เบิ่งปกติ
ครับ เป็น FC ของเมานิพนธ์คำตะกร้านะครับ มีเวลาเพิ่นก็เบิ่ง คลิปของนิพนธ์คำตะกร้า นะครับก็ฝากความคิดฮอดไปหานิพนธ์คำตะกาเด้อ ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้ก็เข้ามาเม่น ถามไทยหลวงพี่หลงเพิ่นนะ โอ้นี่เป็น สวนแปลงผัก
หลวงพี่
กาด
ไอ้มือบวชคือจังหวานผู้ใดก็ซื้อบ่าวนิพนธ์บ่
ครับครับ
มานำ
หลวงพี่เตี้ยกับคุณจักบ่าวนิพนธ์บ่
ฮู้จักมาเนาะเห็นติดตามอ้ยู่เพิ่น
โอ หลวงพี่เตี้ยฝากไปหาเพิ่นนั่นนี่เอา
ผู้เพิ่นได้เมียลาวเมียงามๆน่ะแม่นบ่
บ่ ฝาก
ผู้เดียวกันอยู่บ่
สิฝากหยังแม่นสิฝากหยังไปหาเพิ่นบ่
<laughs> โอ้ยอยากฝากแต่ว่าหยังวะ
เออฝากไว้เลยฝากเลยเพิ่นเบิ่งอยู่ตรงนี้
เออ <laughs> หาของฟังคนมาฝาก <laughs>
<laughs> หาของฟังลาวบ่หลวงพี่
เออเอา
น่า FC ของบ่าวนิพนธ์คำตะกาได้นี่หลวงพี่เตี้ยกับหลวงพี่หลงนี่
โอ้ย
อยู่วัดอรัญญานีนะครับ
เพิ่งคือ พ่อมื้อนั้นโอ้
ครับ
ติดตามเพิ่นอยู่
โอ้หลวงพี่ติดตามอยู่เนาะ เอาท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องชยันต์บ้านม่วงนะครับ สิได้ลงคลิปดีๆ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นมามื้อนั้นเพิ่นได้ยินข่าวว่าเอ้าคือพ่อว่า
ครับ
มื้อมาบวชบ่ฮู้ว่าเพิ่นมา บวชกับหลวงพี่มานะ
โอ้หลวงพี่บ่ได้ไปทักเพิ่นบ่ครับ
บ่ฮู้เนาะ
โอ้เห็นคลับคล้ายคลับคาบ่ อ๋อ
แต่ไม่
เด้อนิพนธ์คำตะกาเด้อคันเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืม ทักเข้ามาถามไทยแฟนคลับ FC เด้อ หลวงพี่เตี้ยนะครับกับหลวงพี่หลง นะครับเพิ่นฝากความคิดฮอดมาหาว่าให้ หาของฝากจากฝั่งลาวมาฝากแน่ว่าซั่น
เอา
วัดอรัญญานีเด้อนิพนธ์คำตะกา
เอาของฝากงามๆ
ฮะ
<laughs> เอาของฝากที่ดีงามๆมาเลยเด้อ
เอาของฝากดีๆงามๆว่าซั่นมีแต่ผู้สาวเท่านั้นแหล้วหลวงพี่ <laughs> หลวงพี่เตี้ยนะครับกิจวัตรเพิ่นก็คือเพิ่นสิหลังจากกัน ปฏิบัติขอวัดเรียบร้อยเพิ่นก็ ดูแลหมานะครับประมาณ10กว่าโต15โตพุ่นล่ะครับ เป็นกิจวัตรเพิ่นต้องให้อาหารหมายามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับ นี่ เวลาว่างตอนบ่ายๆก็มาหดผัก แล้วก็ขึ้นไปดูแลอุปถากครูบาอาจารย์หลวงตาเลิศชินวังโส พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เอาไว้ซ้ำนี้นะครับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจังพอกันไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาสนุกพี่ว่า
บ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบายอะไรก็เจริญพร
เอาหลวงพี่เจริญพรนะหลวงพี่
เจริญพร
หลวงพี่หลงหลวงพี่เตี้ยดีใจแห้งนะครับ ก็เลยหลงบ๊ายบายว่าสั่นเจริญพรว่าสั่นเพิ่นว่า
เจริญพรสาธุ
เอานะครับเนาะท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก กด Subscribe กดไลค์กดติดตามเด้อฝากนำหน่อยครับ ท่านที่เป็น FC บ่าวนิพนธ์ก็อย่าลืม กดติดตามชยันต์บ้านม่วงนะครับชยันต์บ้านม่วง เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ คลิปที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งมาแย่งมาชมนะครับ เว้าจากลิ้นพันได้เว้าก็ได้เว้ายาวๆก็ได้ ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ